ยิ่งใหญ่ มุ่งหวังในฝันที่ยิ่งใหญ่ I'm a hero ไฟในดวงตาพลังที่ยิ่งใหญ่ มุ่งหวังในฝันที่ยิ่งใหญ่ I'm a hero คุณคือฮีโร่ คุณคือฮีโร่ ไม่มีกำแพงใด ที่จะหยุดคุณฉันคือผู้ช
สวัสดีกับ ทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Sj ออนไลน์ในวันนี้ครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนพวกเราเกี่ยวกับการปรับ ภาพให้มีความคมชัดนะครับ ในโปรแกรม Adobe InDesign สำหรับงานทำพวก กราฟิกนะครับ เกี่ยวกับทางด้าน ส่งสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับ ซึ่ง ในการนำภาพเข้ามาบางครั้งอาจจะไม่คมชัด แต่เวลาที่เราดูจาก โปรแกรมอื่นๆนะครับ ก็มีความคมชัด แต่พอดึงภาพเข้ามาในนี้นะครับ ใน Adobe InDesign กลับไม่มีความคมชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีนะครับ ที่จะปรับภาพให้มีความคมชัดนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ใน Adobe InDesign ขึ้นมา มันจะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์แล้วเลือกภาพของเราที่เราต้องการที่จะนำเข้ามานะครับ โดยการเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่เพจนะครับ แล้วก็ไปเลือกภาพ ซึ่งในนี้นะครับ ก็ได้มีภาพไว้แล้วนะครับ เป็นภาพที่จะเอาไปใช้งานจริง นะครับ เดี๋ยวกำลังหาอยู่ตัวนี้นะครับ ที่ผมทำไว้แล้วนะครับ ก็เอาไปใช้งานจริงนะครับ เวลาที่เรา ดึงภาพเข้ามาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพที่มีความคมชัดแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวต้องปรับภาพลงนิดนึงนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วภาพมันจะไม่คมชัดนะครับ แต่อันนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าทำไมภาพไม่คมชัดนะครับ ซึ่งผมได้ปรับค่ามันเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีกรอบสี ฟ้าๆแล้วก็กรอบแบบนี้นะครับ เราถึงจะขยับมันได้นะครับ วิธีขยับ
ไฟในดวงตา
เดี๋ยวครับ ปรับภาพให้มัน อยู่ในที่ที่เราต้องการแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นภาพที่ใช้งานจริงนะครับ เมื่อกี้นี่ก็ ภาพมาไม่คมชัด ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ น่าจะมีหลายคนที่ไม่รู้วิธีที่จะดึงภาพเข้ามาคมชัดนะครับ แต่เนื่องจากว่าผมปรับภาพแล้วมันถึง ชัดนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นภาพไม่ได้ชัดแบบนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะสอนวิธีนะครับ ที่จะปรับภาพให้มีความ คมชัดนะครับ ซึ่ง วิธีนะครับ ปกติภาพนี้จะไม่คมชัดนะครับ ผมจะเอากลับขึ้นไปที่วิวนะครับ ไปที่โปรแกรม Adobe ของเรา เราไปที่วิวนะครับ แล้วเลื่อนสไลด์ลงมานะครับ ก็นับมานะครับ เครื่องกระตุกนะครับ ก็ตรงวิวนะครับ ตรงนี้นะครับ เราเลื่อนสไลด์ลงมา เราหาคำว่านับลงมาประมาณ 10 แถวนะครับ ก็มาเจอคำว่า Display นะครับ Performance ตรงนี้นะครับ และเลือกตัวนี้ให้เป็น High นะครับ ให้เลือกตัวนี้เป็น High ซึ่งอันนี้ผมติ๊กไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมจะลองติ๊กออกนะครับ ก็ตอนนี้ก็มันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งปกติก่อนหน้านี้ครับภาพจะไม่มีความคมชัดนะครับ แต่เนื่องจากว่านี้พอผมไปติ๊กมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพจึงกลับมาเป็นความคมชัดนะครับ ไปที่ Display Performance นะครับเราก็ติ๊กตรงนี้นะครับ และภาพเราจะคมชัดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสั้นๆ แค่นี้ครับสำหรับใครที่ต้องการซอฟต์แวร์โปรแกรมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Photoshop Adobe InDesign หรือโปรแกรม Photoshop นะครับ PowerPoint นะครับ หรือว่า Word Microsoft Office 365 นะครับ ก็ทักแชทมาที่ ID Line ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
มุ่งมั่นฝึกฝนพร้อมที่จะแข่งขัน ไม่เคย